เนี่ยก็ถึงบอกว่าเวลา เลือกเกิดก็เลือกให้มันดีๆหน่อยนะ เวลาเลือกเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนี่มันดำเนินชีวิตตาม จิต จะบอกว่าไงจะบอกว่าจิตสำนึกก็ไม่ใช่นะ จิตใต้สำนึกอย่างเงี้ยนะ หรือที่เราเรียกกันว่าสัญชาตญาณดิบเนี่ย มันจะยิ่งทำให้ตัวเองต่ำลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะชาตินี้เกิดเป็นหมาชาติต่อไปเกิดเป็นอะไรอีกก็ไม่รู้ นะเพราะไม่รู้ว่าอะไรคือดีอะไรคือชั่วก็ทำ ผิดไปเรื่อยแต่ปัญหาก็คือมันทำด้วยอำนาจของโมหะ นะเพราะเวลาทำ อย่างเช่นหมามันไล่กัดไก่เนี่ยมันอาจจะแค่คิดว่า นะเป็นเรื่องสนุกสนานของมันธรรมดาไม่ได้คิดว่าจะใครจะเป็นอะไรยังไง นะเพราะสภาพของบาป ก็ไม่รุนแรงนักเพราะอะไรเพราะเจตนาไม่รุนแรง เป็นอย่างนั้น แต่คนที่รู้ดีรู้ชั่วเนี่ยถ้าทำอะไร ด้วยอำนาจของโมหะด้วยอำนาจของ ความหลงเนี่ย จะแรงกว่าเพราะเจตนามันแรงกว่ามันรู้ว่าอะไรดีอะไรชั่วแล้วก็ยังฝืนทำเนี่ย นี่คือความต่าง นะโมหะนี่ก็มีทั้งดีและแต่ไม่ดีนะจะบอกให้ อย่างถ้าเราเอา หลักธรรม ในระดับปรมัตถ์อย่างเช่นปฏิจจสมุปบาทมาเทียบกับ นะทฤษฎีจิตวิเคราะห์เงี้ยนะ นะมันจะเห็นอยู่สองตัวที่มันใกล้กันอย่างเช่น นะมนุษย์เราเนี่ยส่วนมากดำเนินชีวิตด้วย อำนาจของ วงจรปฏิจจะเนี่ยอยู่ตลอดเวลา เริ่มแต่อวิชชาไปจนถึงภพเนี่ยอวิชชาสังขารวิญญาณนามรูปสลายตนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปาทานภพ นะจนถึงภพเนี่ยมันกลายเป็นว่าทำไปด้วยอำนาจของจิต ใต้สำนึกไปสังเกตดูนะกว่าจะรู้ตัวขึ้นมามันเกิดชาติแล้วไอ้คำว่าชาติก็คือ ความรู้สึกว่ามีตัวกูของกูขึ้นมาเดี๋ยวนั้นละ นะมันจึงมีจิตสำนึกขึ้นมา นั้นพอมีจิตสำนึกขึ้นมาเนี่ยมันไม่ทันแล้ว เพราะอะไรเพราะตัณหาอุปาทานทำงานเรียบร้อยแล้วสร้างภพขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว นะมันเกิดตัวกูของกูขึ้นมาแล้ว นะทีนี้นักปฏิบัติเนี่ยมันต่างตรงไหน นะมันต่างตรงที่ว่า เราไม่ได้ ไปเกิดจิตสำนึกไอ้ตรงที่ เกิดตัวกูของกูนะแต่มันไปเกิดจิตสำนึกไอ้ตรงผัสสะนะไปสังเกตนะ นะใหม่ๆก็มีตัวกูทั้งนั้นนะกูทำโน่นกูทำนี่กูทำดีอย่างงู้นอย่างนี้แม้กระทั่งจะทำอะไรเอาบุญเนี่ย ทำเอาบุญเอากุศลเนี่ยมันมีตัวกูเข้าไปรองรับทั้งหมดเลยมันไปสร้างภพสร้างชาติมาเดี๋ยวนั้น แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีสติรู้ตัวเนี่ยพอกระทบปุ๊บรู้ทันกระทบปุ๊บรู้ทันเนี่ยจิตสำนึกมันเกิดขึ้นตรงผัสสะแล้วเพราะฉะนั้นพอเกิดตรงผัสสะเนี่ย เวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์ไม่เกิดพอเวทนาไม่เกิด นะตัวต้นเหตุแห่งกรรมทั้งหมดก็คือตัวตัณหาอุปาทานก็เกิดไม่ได้พอตัณหาอุปาทานเกิดไม่ได้ภพก็ไม่ต้องพูดถึงนะ นะตัวตัวผลแห่งกรรมคือตัวชาติชรามรณะทุกขโทมนัสอุปายาสเกิดไม่ได้เลย นะ นี่คือสิ่งที่น่าสนใจนะถ้าเราเอาทฤษฎีของ นะจิตวิทยาเนี่ยมาเทียบเคียงกับของพุทธศาสตร์นะ นะโดยเฉพาะคารจุงคารจุงนี่ นะสนใจศึกษาพุทธศาสนามากเพราะเห็นว่าจิตวิทยาในแบบพุทธศาสนาเนี่ยมีความละเอียดละออมากกว่าของฝรั่งเยอะ นะ นะเราเห็นได้เลยว่าสิ่งที่พระเจ้าแสดงเอาไว้เนี่ยมันเป็นเรื่องของธรรมชาติล้วนๆมันไปเกี่ยวข้องกับพระเจ้าอะไรที่ไหน นะเพราะธรรมชาติล้วนๆเนี่ยมันเอามานะ มันสามารถพิสูจน์ได้นะ ตามหลักวิทยาศาสตร์นะมันพิสูจน์ตรงไหนก็พิสูจน์ที่ ประสาท ทั้งหลายเนี่ยเซลล์ประสาททั้งหลายนั่นนะฮะ นะประจิต พิสูจน์ที่ ไฟฟ้าในร่างกายของเราเนี่ยมันสามารถที่จะเอาเครื่องมือเข้าไปตรวจวัดได้อย่างเช่นเวลานั่งสมาธิเนี่ยจิตสงบเนี่ย นะ ระดับ คลื่นอะไรที่เขาเรียกคลื่นเบต้าคลื่นอะไรที่อยู่ในในร่างกายเนี่ยมันสามารถตรวจสอบได้ว่าสภาพของคลื่นเนี่ยเป็นยังไง นะสภาพของพลังงานภายในร่างกายเราเนี่ยเป็นยังไง มันเลยเป็นที่ยอมรับนะมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆเพราะเราลองย้อนกลับมาดู ตัวเราเองว่าตอนเนี้ยจิตสำนึกของเราเนี่ยอยู่ในระดับไหน ในระดับที่มีตัวกูของกูไหมกวาดไปก็กูกวาดกูถูทำไมกูต้องทำงานเหนื่อยขนาดนี้วะเนี่ย นะ ทำไมใครไม่มาช่วยกูอะไรเงี้ย นะหรือขณะที่กวาดก็รู้สึกอยู่ที่มือที่กำลังขยับขาที่กำลังขยับ นะลมหายใจที่กำลังเข้าออกความคิดที่กำลังปรุงอยู่เนี่ยนะถ้ามันรู้สึกตรงนี้ได้แสดงว่าจิตสำนึกของเราไปโผล่ที่ผัสสะ นะ แล้วมันเป็นประโยชน์มากกว่าที่ไปโผล่ที่ชาติใช่ไหมแต่ไปโผล่ที่ตัวกูมีตัวกูของกูขึ้นมารองรับเมื่อไหร่ตอนนั้นจิตสำนึกก็กลายเป็นจิตสำนึกแบบ นะในระดับสมมุติบัญญัติธรรมดาทั่วไปเลย นะเพราะมันไปตัวกูของกูเนี่ยคือตัวสมมุติอยู่แล้ว นะมันไปติดอยู่แค่นะสมมุติสัจจะแค่นั้นเองเห็นไหมมันเข้าไปไม่ถึงปรมัตถสัจจะทีนี้ถ้าเราจะโยงธรรมะให้มันถึงกันนะ นี้ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามจิตสำนึกไปโผล่ที่ผัสสะตาเห็นรูปรู้หูได้ยินเสียงรู้ทัน จมูกได้กลิ่นรู้ทันลิ้นลิ้มรสรู้ทันอะไรเงี้ย นะขณะนั้นนั่นเองเนี่ยนะมันไปโผล่ที่ นะไอตัวผัสสะนี่เป็นตัวกรรม นะ เป็นตัวกรรมที่จะก่อให้เกิดผลแห่งกรรม ทีนี้พอรู้ทันเนี่ยผัสสะมันไม่เป็นผัสสะนะ นะมันดับลงไปแค่นั้นนะผัสสะดับลงไปต่อหน้าตาเห็นอยู่อย่างนั้นมันไม่ปรุงแต่งต่อ นะมันจึงไม่มีตัณหา นะ ไม่มีอุปาทานอะไรทำงานตามมานะพอกระทบรู้ทันกระทบรู้ทันกระทบรู้ทัน นะจิตสำนึกเกิดตรงนี้ทีนี้พอปฏิบัติไปปฏิบัติไปมันจะย้อนขึ้นไปเรื่อยๆบางคนก็เริ่มเห็นแล้วอ๋อ นะจิตนี่เองที่เป็นตัวสร้างรูปสร้างนามแสดงว่าจิตสำนึกไปโผล่อยู่ที่ตัว ตัววิญญาณอวิชชาสังขารวิญญาณไปโผล่ที่ตัวที่สามแล้วบางคนก็ไปเห็นแล้วว่าอ๋อนี่เองอวิชชานี่เองมันตัวก่อให้เกิดการปรุงแต่ง นะเพราะมันมีจิตสำนึกย้อนรวบลงไปถึงระดับนั้นแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่ แค่รู้เฉยๆแล้วมันไม่ใช่แค่ consciousness อย่างภาษาอังกฤษว่ามันเป็น mindfulness ใช่ไหมมันเต็มขึ้นมาทันทีเลย นะพลังแห่งความรู้หรือที่เราเรียกกันว่าตื่นรู้ตื่นรู้เนี่ยมันเต็มขึ้นมาทันทีเลยอวิชชาที่แปลว่าไม่รู้มันดับไปเดี๋ยวนั้น นะ มันดับไปเดี๋ยวนั้นมันตื่นตัวขึ้นมาเต็มที่มันเดี๋ยวนั้นทันทีเนี่ย นะ มันน่าสนใจ นะ ในการศึกษาจิตวิทยาแบบพุทธเนี่ยมันไม่ใช่ศึกษาจากตำราแล้วมันเป็นการศึกษาจาก จิตใจของตัวเองจากสติสัมปชัญญะของตัวเองนี่แหละ นะย้อนกลับมาดูเงี้ยบ่อยๆบ่อยๆนะโยมฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย นี่ใครเคยอ่านปฏิจจสมุปบาทมาหรือเคยใครเปิดดูหนังสือสวดมนต์ไปเห็นไปสมุปบาทแล้วก็อ่านก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องแปลแล้วก็ไม่ค่อยจะเข้าใจไม่เป็นไร นะวงจรนี้เนี่ยเราจะเห็นได้จากจิตของเราเอง ลองดูเข้าไปอาจจะเรียกชื่อไม่ถูกก็ไม่เป็นไร ขอให้รู้ทันยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดอะไรก็แล้วแต่ขอให้รู้ทัน ถ้ารู้ทันแล้วไม่มีปัญหาอะไรเลย มันจะฉลาดขึ้นนั่นเอง นะมันจะดำเนินชีวิตด้วย จิตสำนึกนะ นะดำเนินชีวิตด้วย ความตื่นรู้ขึ้นมาเต็มที่ของมันนี่นะด้วยสติปัญญาขึ้นมาทันที ไม่ใช่ตามหลงไปทั้งวัน นะเราระวังอย่างหนึ่งนะมาอยู่วัดมาบวชเพื่อที่จะเอาบุญ ได้บุญจริงหรือเปล่า ลองสำรวจจิตตัวเองนะ กวาดอยู่จิตทุกข์ไหม นะสวดมนต์อยู่จิตมันวิตกกังวลหรือฟุ้งซ่านคิดอะไรเรื่อยเปื่อยไหมถ้าอย่างนั้นแสดงว่าจิตขณะนั้นไม่ได้เป็นบุญเลย เพราะอะไรเพราะมันดำเนินไปตามจิตไร้สำนึกเห็นไหมหรือจิตใต้สำนึก เพราะอะไรเพราะมันปรุงแต่งมันอยู่โดยธรรมชาติอยู่แล้วไอ้ตัวสังขารขันธ์ก็ทำงานอยู่โดยปกติ ตัวสังขารในปฏิจจสมุปบาทเองเขาก็ทำงานอยู่โดยปกตินะวิชาก็ทำงานอยู่โดยปกติอะไรเงี้ย นี่แสดงว่านะอย่าว่าแต่จิตใต้สำนึกมันจิตไร้สำนึกด้วยซ้ำไปมันทำงานของมันอยู่โดยธรรมชาติอย่างนั้น นะ ทีนี้ก็จะไม่ต่างกับหมาที่ไล่กัดไก่นะ นะ <laughs> มันก็ทำไปด้วยอำนาจของจิต ใต้สำนึกของมันแค่นั้นเองด้วยสัญชาตญาณของนักล่านะ มันก็ทำไปตามเรื่องของมัน นะมันไม่ได้คิดว่าผิดว่าบาปอะไรนะ คิดว่าไอ้ที่เคลื่อนไหวข้างหน้านี่ต้องไล่ตะครุบแล้วกัดให้มันตายแค่นั้นเองเรื่องเรื่องมีอยู่แค่นั้น นะ เพราะฉะนั้นระวังใจตัวเองระวังใจตัวเองว่าเราดำเนินชีวิตอยู่อย่างไร ขณะที่เราคิดว่าเรากำลังปฏิบัติธรรมกันอยู่เนี่ย เราปฏิบัติธรรมหรือปฏิบัติอธรรม นะ เอ๊ะปฏิบัติธรรมหรืออธรรมกันแน่เนี่ยเอ๊ะทำไมจิตเราขุ่นมัวอย่างนี้ทำไมมันวิตกกังวลอย่างนี้มันทำไมมันเศร้าหมองอย่างนี้เนี่ยแสดงว่ามันกำลังปฏิบัติอธรรมอยู่แล้วถ้าไม่รู้ทันนะ แต่ถ้ารู้ทันขึ้นมาเนี่ยมันถึงจะเรียกว่าปฏิบัติธรรมจริงๆนะเป็นอย่างนั้น มันถ้ามันมีจิตสำนึกขึ้นมาจริงๆเนี่ย ทีนี้มันจะเห็นได้ว่าแม้กระทั่งหลับอยู่มันก็ตื่นอยู่ นะกายหลับจิตตื่นนะเข้าไปรู้เท่าทันความฝัน นะเข้าไปรู้เท่าทันความคิดเข้าไปรู้เท่าทันนิมิตอะไรทั้งหลายที่ปรากฏในขณะนั่งสมาธินะไม่หลง นะไม่หลงไปในอารมณ์นั้นยกเว้น เรื่องของนิมิตบางชนิดนะที่เกี่ยวกับความฝันเมื่อคืนนี้มี คุณหมอถามว่า นะ นะฝันนี่มันจริงหรือไม่จริง นะก็เลยบอกว่าฝันบางอย่างจริงบางอย่างไม่จริง นะ ไม่จริงคืออะไรไม่จริงคือจิตมันคิดแล้วมันจึงฝัน นะจิตมันคิดนั่นแหละนะปกติกลางวันที่ตื่นอยู่มันคิดแต่ถ้าหลับอยู่ นะจิตมันก็คิดนั่นแหละแต่ว่ามันไปปรุงเป็นภาพขึ้นมาเป็นความฝัน นะนี่ก็ไม่ใช่หลับลึกนะถ้าหลับลึกนี่ดีฟสลีปนี่มันไม่ฝันอะไรเลยมันคืนหนึ่งเราจะหลับลึกอยู่ประมาณสองชั่วโมงเนี่ย นะสักตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ยพอสักตีสามตีสี่เนี่ยมันเริ่มฝันละเพราะอะไรเพราะขณะนั้นจิตมันถอนออกมาจากการหลับลึกนั่นแหละมันตื่นละ จิตมันตื่นละมันปรุงคิดละพอคิดก็เป็นความฝันขึ้นมานะเราจึงยังมักมักจะฝันกันในช่วงนี้นะ นะพอฝันขึ้นมาก็แปลว่าอะไรก็แปลว่ามันก็ทำงานไปตามอำนาจของจิตสำนึกธรรมดานั่นเองแค่นั้นเอง นี่พอเราย้อนดูตัวเองอยู่บ่อยๆเนี่ย บางอย่างเนี่ย เวลามันฝันขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นนิมิตทางธรรม นะนิมิตทางธรรมมันจะบอกอะไร มันก็จะบอกว่าเราติดอะไรอยู่ที่เราปฏิบัติอยู่เนี่ย นะอันนี้จะรู้ด้วยด้วยตัวเองนะ พอได้ยินพอฝันเห็นถึงพอฝันเห็นปุ๊บมันจำแม่นมากแล้วมันรู้เลยว่าตอนนี้ติดขัดอะไรอยู่ตอนนี้มันจะไปต่อยังไงเนี่ยนะนิมิตทางธรรมนี้จะปรากฏบอกไม่เกิดบ่อยนานๆเกิดที สำหรับคนที่ปฏิบัติถึงระดับหนึ่งแล้วนะไม่ใช่ ปฏิบัติมาวันสองวันเกิดนิมิตทางธรรมไม่ใช่นะไอ้นั้นฝันเละเทะนะฮะ นะปฏิบัติมาพอสมควรแล้วถ้าว่าไปติดอะไรอยู่นานสองนานแล้วไม่ขยับสักทีมันจะมีนิมิตทางธรรมปรากฏขึ้นมา อย่างนี้ก็มีบางทีเป็นเห็นเป็นครูบาอาจารย์หลวงพ่อหลวงปู่ที่ท่านมรณภาพไปแล้วมาบอกมาสอนอะไรเงี้ยแล้วแต่ บางคนก็ไปเอาเป็นตุเป็นตะคิดว่าท่านมาสอนจริงๆจัง ไม่จำเป็นที่จริงแล้วเป็นนิมิตทางธรรมนั่นแหละจิตมันสอนจิต นะส่วนมากเราจะจำแม่นๆเนี่ย กับความฝันชนิดนี้นานๆจะเป็นสักครั้งหนึ่งสังเกตดูดิ นะส่วนมากพอฝันแล้วก็ฝันเลอะเทอะนะฝันเลอะเทอะแล้วก็มาจะจำมาตื่นมาก็แล้วไปไม่เอามาเป็นอารมณ์อะไรสักเท่าไหร่ นะยกเว้นฝันร้ายตื่นมานั่งร้องไห้อะไรเงี้ยอันนั้นอาจจะจำแม่นแต่ก็จำอยู่ไม่กี่วันก็ทิ้งละ นะแต่ถ้าเป็นนิมิตทางธรรมเนี่ยมันจำได้ทั้งชาตินะเป็นอย่างนั้น เราจะรู้ด้วยตัวของเราเอง นะไอ้นิมิตทางธรรมนี่ไม่ใช่จิตใต้สำนึกละเป็นจิตสำนึกใช่ไหม นะ มันฝึกให้ตัวเองเนี่ยมีจิตสำนึกเนี่ยให้ดำเนินชีวิตอยู่ที่จิตสำนึกเนี่ยบ่อยๆบ่อยๆนะตื่นตัวรู้ตัว นะ สม่ำเสมอไป อย่างวันนี้พาพระทำงานครึ่งวันเนี่ยเราเห็นหรือเปล่าว่าเราทำอย่างมีสติหรือขาดสติอย่างเงี้ยนะ เวลามันเหนื่อยมันปวดเมื่อยมัน กลัวจะสกปรกเลอะเทอะอะไรเงี้ยใจเราเป็นยังไง นะจิตเรามันปรุงแต่งวุ่นวายหรือเปล่าอะไรเงี้ยลองสำรวจตัวเองดู นะถ้าเห็น ปรุงแต่งวุ่นวายแล้วก็วิตกกังวลไปกับมันก็แสดงว่ามันทำงานไปด้วย เรื่องของจิตใต้สำนึกแต่มันไม่ใช่จิตสำนึกจริงๆมันไม่ได้ตื่นตัวขึ้นมาจริง นะ อ่ะเดี๋ยวสวดมนต์กัน